ข่าวที่ร้อนแรงที่สุดประจำสัปดาห์นี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นข่าวที่ก.ล.ต.ลงดาบครั้งใหม่กับทาง บิทคับ นะครับที่สั่งปรับ CTO ของบริษัท บิทคับ บล็อกเชนเทคโนโลยีจำกัดนะครับเป็นมูลค่าถึง 8.5 ล้านบาทนะครับพร้อมกับสั่งห้ามให้บริหาร 12 เดือนแต่ว่าผู้บริหารเนี่ยบอกว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับแล้วก็กำลังจะตอบโต้กับทางก.ล.ต.นะครับคือเรียกว่าขอสู้คดีต่อไปสิ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับวันนี้ Creative Rich จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับพบกับผมโยชิ CRkampon อุรานวิโยและนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Creative Rich นะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Investment นะครับ Blockchain Metaverse นะครับ NFT Content Optimization แล้วก็เรื่องของ Business Strategy ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยนะครับก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่ามันมีข่าวเยอะแยะเลยนะครับแม้แต่นะครับสื่อที่เป็นแมสอย่างไทยรัฐนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยก็คือข่าวที่ก.ล.ต.นะครับ ลงดาบนะครับหนึ่งในผู้บริหารของทาง บิทคับ บล็อกเชนเทคโนโลยีนะครับก็คือคุณสำเร็จวจนะเสถียรนะครับ เขาเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของบริษัท บิทคับ บล็อกเชนเทคโนโลยีจำกัดนะครับมูลค่าค่าปรับนะครับถึงประมาณ 8.5 ล้านบาท นะครับสาเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรนะครับ เราไปดูกันนะครับสาเหตุก็เพราะว่า ทางก.ล.ต.มองว่าเป็นการนำข้อมูล Insight เนี่ยมาเทรดนะครับก็คือในช่วงที่ก่อนจะมีดีล ของ SCB เนี่ย ก็ราคาเนี่ยยังไม่สูงนะครับประมาณ30 บาท40 บาทอะไรประมาณนี้นะพอมีข่าวปุ๊บราคาพุ่งนะครับ ทางก.ล.ต.มองว่า คุณสำเร็จเนี่ยมีการไปซื้อนะครับซื้อเหรียญครับ นะครับเพื่อเก็งกำไรเอาไว้ก่อนที่จะมีดีลนะฮะเหมือนกับทางก.ล.ต.เนี่ยเขารู้สึกว่าทาง คุณสำเร็จเนี่ย มีการรู้ข่าววงในก่อนและใช้ประโยชน์จากการครอบครองข้อมูลตรงนี้มาเทรดเหรียญนะครับตรงนี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับจริงๆมันเกิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงประมาณที่มันมีดีลของ SCB นะครับที่จะมาซื้อหุ้นนะครับของ บิทคับ หรือซื้อเหรียญเนี่ยเพื่อถือหุ้นประมาณ 51% เนี่ยตอนนั้นก็มีข่าวแล้วก็ทำให้ราคาของเหรียญคับเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึงประมาณ90 กว่าบาทนะครับเกือบ100 บาทนะฮะ ลองไปดูใน CoinGecko นะฮะช่วงนั้นเนี่ยพุ่งไปสูงสุดเนี่ย200 บาทนะครับในช่วงวันก่อนที่มีการประกาศนะครับตอนนั้นเหรียญเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30 บาทเห็นไหมฮะ30 บาทแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยวันเดียวกันเนี่ยประมาณวันที่3เนี่ยพุ่งไปถึง87 บาทนะครับ แล้วก็ตามที่ก.ล.ต.สรุปเนี่ยเคยพุ่งไปถึงประมาณ99 บาทนะฮะสูงมาก ทีนี้มาดูว่าก.ล.ต.เนี่ยเขาประกาศว่ายังไงเนื้อหาจริงๆที่ก.ล.ต.เขาพูดนะครับที่เขาระบุและเขากล่าวอ้างว่า คุณสำเร็จเนี่ยมีความผิดจริงๆเราลองไปดูประกาศต้นทางจากก.ล.ต.กันนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์หลักของก.ล.ต.เลยนะครับ sec.or.th นะครับเข้ามาหน้าแรกเลยนะครับเราก็จะเห็นใน section ที่เขียนว่าข่าวก.ล.ต.นะครับตรงนี้นะครับข่าวก.ล.ต.ตรงนี้นะฮะ ข่าวแรกเลยเห็นไหมฮะวันที่30ก.ล.ต.ใช้มาตรการลงโทษทางแพ่งกับผู้กระทำความผิด1รายกรณีซื้อเหรียญครับโดยอาศัยข้อมูลภายในโอ้ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยการเอาข้อมูลภายในเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองหรือคนวงในเอาข้อมูลมาเทรดอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นความผิดนะครับที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วผิดทั้งเรื่องกฎหมายด้วยแล้วก็ผิดจรรยาบรรณด้วยนะครับทีนี้ลองมาดูข้อมูลที่ทางก.ล.ต.เขาให้ไว้นะครับประกาศของเขานะครับมีขึ้นเมื่อวันที่30สิงหาคมนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าสำนักงานก.ล.ต.เนี่ยได้ติดตามสภาพการซื้อขายนะครับจากศูนย์ซื้อขาย Bitkub ออนไลน์นะครับหรือ Bitkub Exchange เนี่ยตามที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้มีการเปิดดีลเมื่อวันที่2พฤศจิกายนปี64นะฮะ ก็เขาบอกว่าที่จะทำสัญญาจะซื้อหุ้นนะครับ 51% นะครับร้อยละ51เนี่ยจากของ Bitkub นั้นเป็นมูลค่าถึง 1.7 หมื่นล้านบาทนะครับส่งผลให้เกิดราคาเนี่ยของ เหรียญคับเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะครับ อันนี้ผมอ่านแบบสรุปนะฮะ ซึ่งก่อนจะประกาศนะครับข้อมูลสารสนเทศเนี่ยราคาของเหรียญคับอยู่ที่ประมาณ 49.53 บาทนะครับพอประกาศแล้วนะครับว่าจะมีการร่วมทุนนะครับของ SCB เนี่ยราคาก็พุ่งขึ้นไปถึง 99.99 บาทนะครับซึ่งณจุดนี้เองนะครับก.ล.ต.ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับให้มีการตรวจสอบว่ามีเหตุสงสัยว่ามีบุคคลที่มีการซื้อขายเหรียญครับ โดยรู้หรือครอบครองข้อมูลภายในนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ตามที่สารสนเทศดังกล่าว นะครับผลของการสอบสวนของก.ล.ต.พบว่ากลุ่มธนาคาร SCB และบริษัทในเครือของ Bitkub นะครับได้เริ่มเจรจาซื้อขายหุ้นกันเนี่ยก่อนหน้าวันที่2พฤศจิกายนเนี่ยนานแล้วนะครับก็คือในช่วงของ4กันยายนถึง2พฤศจิกายนเนี่ยคือคิดว่าคนข้างในน่าจะรู้กันบ้างแล้วนะครับ ซึ่งก.ล.ต.เขามองว่านายสำเร็จ วัฒนเสถียรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารนะครับเขาก็น่าจะเข้าประชุมแล้วก็รับรู้ในเรื่องของการเรื่องของดีลครั้งใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะครับและในขณะนั้นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนายสำเร็จเนี่ยมีการเข้าซื้อนะครับเหรียญครับจำนวนประมาณ 60,000 กว่าเหรียญนะครับมูลค่าตอนนั้นก็คือประมาณ 1.9 ล้านบาทซึ่งพฤติกรรมนี้นะครับเป็นพฤติกรรมที่เขามองว่าผิดปกติเพราะว่าก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าคุณสำเร็จเนี่ยยังไม่มีการซื้อเหรียญครับในจำนวนมากขนาดนี้มาก่อนนะครับ ทางก.ล.ต.ก็เลยมองว่าน่าสงสัยนะครับเขาบอกว่าการกระทำของนายสำเร็จนั้นมีความผิดฐานซื้อเหรียญครับโดยเป็นบุคคลซึ่งรู้และครอบครองข้อมูลภายในนะครับมันคือผิดนะครับในมาตรา 42 วงเล็บ 1 แล้วก็มาตรา 43 วงเล็บ 1 ด้วยนะครับซึ่งมีบทลงโทษตามกฎหมายนะครับตามมาตรา 70 และมาตรา 72 นะครับแห่งพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลปี 2561 คณะกรรมการพิจารณาบทลงโทษทางแพ่งนะครับ ก็ได้มีมตินะครับให้นำมาตรการลงโทษทางแพ่งมาใช้บังคับกับนายสำเร็จนะครับ โดยบทลงโทษทางแพ่งนะครับ มีการปรับนะครับ รวมเป็นทั้งสิ้นประมาณ 8.5 ล้านบาทนะครับ รวมทั้งนะครับห้ามเป็นกรรมการหรือเป็นผู้บริหารในการซื้อขายโทเค็นดิจิทัลหรือผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนี้เป็นเวลา 12 เดือน ซึ่ง ถามว่าค่าปรับ 8.5 ล้านบาทนี่มันมาจากไหนนะครับ ทางก.ล.ต.เขาก็ชี้แจงว่ามันเป็นเนื่องจากว่า ก.ล.ต.เนี่ยจะต้องมีการลงมาตรวจสอบการกระทำความผิดนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายของ ก.ล.ต.ในการตรวจสอบการกระทำความผิด ซึ่งตรงนี้เราก็อย่าเพิ่งตกใจว่าอันนี้ ก.ล.ต.เอาเงินเข้าหน่วยงาน หาเงินเข้าหน่วยงานหรือเปล่านะครับ จริงๆเขาบอกว่า เงินในส่วนนี้นะครับ ทาง ก.ล.ต.เนี่ยค่าปรับและทางแพ่ง และค่าชดใช้นะครับผลประโยชน์เนี่ยที่ได้รับจากการกระทำความผิด จะเป็นรายได้แผ่นดินนะครับ เขาจะนำส่งกระทรวงการคลังต่อไป อันนี้ก็ชัดเจนว่าไม่ได้หารายได้ให้ ทาง ก.ล.ต.นะครับ แต่ว่าส่งเงินให้กระทรวงการคลังเป็นเงินแผ่นดินไปนะครับ กรณีนี้นะครับทาง ก.ล.ต.ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าได้ทำการนะครับร่วมมือกับทางกองปราบปรามนะครับ แล้วก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง และรวบรวมพยานหลักฐาน ซึ่งเขาคิดว่าเขาจะบังคับใช้แบบ มาตรการลงโทษแบบสูงสุดนะครับคือถ้าสมมติว่าผู้กระทำความผิดนะครับไม่ยอมไม่ยินยอมนะครับ ก.ล.ต.ก็จะมีหนังสือขอให้พนักงานอัยการนะครับดำเนินการฟ้องต่อศาลแพ่งเพื่อดำเนินการมาตรการลงโทษทางแพ่งในอัตราสูงสุดที่กฎหมายได้กำหนดไม่ต่ำกว่าอัตราที่คมพ.กำหนดนะครับ ก็คือเรียกว่าจะไม่ใส่เกียร์เดินหน้าจะไม่ถอยหลังนะครับ ยังไงก็จะเดินหน้าฟ้องร้องแล้วก็เอาผิดกับผู้กระทำความผิดให้ได้นะครับ คือเขาฟันธงไปแล้วเขาเคาะไปแล้วว่านี่คือความผิดนะครับ สามารถเติมพลังให้กับ Creative Rich คิดสร้างเงินได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code นะครับ ทางนี้นะครับ หรือว่าเติมพลังผ่านพร้อมเพย์แล้วก็ True Money Wallet ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้ทีมงานของเรามีโอกาสนะครับ ได้พัฒนาคอนเทนต์แล้วก็ทำคอนเทนต์ในลักษณะนี้ต่อไปนะครับ ก็ในวันเดียวกันนะครับที่มีประกาศของ ก.ล.ต.เนี่ย คุณสำเร็จนะครับ วจนะเสถียรก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับเขาบอกว่าตามที่ ก.ล.ต.ได้กล่าวหาผมนะครับในเรื่องข้อมูลภายในนะครับสำหรับการซื้อขายเหรียญคับของผมระหว่างวันที่ 4 กันยายน ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนปี 64 นั้นนะครับ ผมอยากจะ ใช้ช่องทางนี้เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ จากความบริสุทธิ์ใจของผมนะครับ ข้อหนึ่งก็คือเขาบอกว่าผมรู้กฎหมายเรื่อง Inside Trading นะครับเป็นอย่างดีว่าผมทำโปรเจกต์ผมก็จะซื้อเหรียญครับไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมจะมีช่วงเวลาสั้นๆ หลังโปรเจกต์เปิดตัวและยังไม่ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ ผมจะลงทุนซื้อเหรียญครับได้ คือเขารู้กติกานะครับ แล้วเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ผิดนะอันนี้คุณสำเร็จก็ชี้แจงอย่างนี้นะครับ โดยก่อนหน้าช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ผมอยากจะซื้อเหรียญครับในราคาที่ต่ำกว่า 30 บาท แต่ซื้อไม่ได้เนื่องด้วยผมกำลังทำโปรเจกต์Morning Moon นะครับ ก่อนหน้านี้สุดท้ายผมรอโปรเจกต์ Morning Moon เปิดตัวเลยต้องซื้อเหรียญครับที่ราคา 30-32 บาทนะครับ เพราะหากไม่ซื้อภายในช่วงเวลาดังกล่าวผมก็จะต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่ และจะทำให้ผมไม่สามารถซื้อเหรียญครับได้อีกนะครับ ส่วนเวลาก่อนหน้านี้ที่ซื้อเพื่อแลกเป็นค่าธรรมเนียมการเทรดใน Exchange ทันทีที่ช่วงเวลาที่ก.ล.ต.กล่าวโทษนะครับ ผมเป็นผู้บริหาร BBT ก็คือ Bitkub Blockchain Technology ซึ่งเป็นคนละบริษัทนี่อันนี้ข้อที่2นะครับข้อแก้ต่างข้อแรกก็คือเขามองว่า เขารู้ว่าควรจะช่วงเวลาไหนที่ปลอดภัยและไม่ผิดกฎหมายนะครับ ข้อ2ที่เขาแก้ต่างก็คือเขาบอกว่า BBT นะครับ กับบริษัทบล็อกเชนออนไลน์เนี่ยมันเป็นคนละบริษัทกันนะครับคนละบริษัทนะครับคนละบริษัทนะครับจำคำนี้ไว้นะฮะ ดังนั้นผมกล้าพูดได้ว่าผมไม่รู้เรื่องนะครับ SCB Deal ใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาบอกผมไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ก็พิจารณากันเองนะฮะ โดยถ้าผมรู้ผมคงขายเหรียญอื่นๆมากมาย BNB Ethereum นะครับซึ่งมีมูลค่ากว่า4ล้านแล้วมาช้อนซื้อครับไปหมดแล้วนะฮะอันนี้คุณสำเร็จให้ข้อมูลไว้ซึ่งจำนวนเงินที่ผมลงไปเนี่ยมันก็แค่ประมาณ 60,000 ครับเองนะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้แปลกอะไรไปนะครับแต่มันเป็นความบังเอิญที่ดันไปมีการดีลกันพอดีในช่วงนั้นนะฮะ การซื้อเหรียญครับของผมนะครับ นี่วัตถุประสงค์นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อการลงทุนระยะยาว นะอันนี้ต้องมองแบบเป็นธรรมนะเขาบอกว่าเพื่อการลงทุนระยะยาวนะครับ ดังจะเห็นได้ว่าผมซื้อเหรียญครับโดยมีเจตนามุ่งหวังทำกำไรระยะสั้นแล้วนะครับ ผมคงจะเทขายเหรียญครับทั้งหมดเพื่อทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จริงนะฮะ แต่จากข้อเท็จจริงนะครับปรากฏว่าผมยังไม่ได้ขายเหรียญครับ เพื่อทำกำไรแต่อย่างใดจนถึงวันนี้ ที่ผมพิมพ์เนี่ย มีส่วนหนึ่งเอาไปแลกค่าธรรมเนียมในการเทรด Exchange แค่เท่านั้นนะครับคือเรียกว่าเหมือนกับ เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นบางส่วนนะครับแต่ว่าไม่ได้เทขายทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณสำเร็จชี้แจงนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะฮะเขาบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับผมได้บอกก.ล.ต.ไปแล้วนะครับแต่ทางก.ล.ต.ก็ยังตัดสินลงโทษอยู่ ทั้งๆนะครับที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนนี่เขาบอกว่า ก.ล.ต.ไม่มีหลักฐานชัดเจนแล้วมากล่าวอ้างว่าทางคุณสำเร็จกระทำความผิดนะครับ ว่าผมกระทำความผิดผมจึงขอต่อสู้นะครับในกระบวนการทางกฎหมายต่อไปผมขอยืนยันว่าผมบริสุทธิ์และยืนหยัดเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีต่อไปนะครับ ประมาณนั้นคือเขามองว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ผิดนะครับผมสรุปให้เร็วๆเลยนะครับก็คือ1เขามองว่า ช่วงเวลาที่เขาเทรดน่ะไม่ผิดนะครับ timing นะครับ ข้อ 2 คือการที่เป็นคนละบริษัท กับ Bitkub ออนไลน์นะครับ แล้วก็ข้อ 3 ก็คือข้อ3เนี่ยฟังขึ้นสุดนะฮะก็คือว่าถ้ามีเจตนาที่จะมุ่งหวังทำกำไรระยะสั้นแล้วคงจะเทขายไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ ขายแค่บางส่วนนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมก.ล.ต.ถึงมาลงดาบในช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการลงดาบนะครับหนึ่งในผู้บริหารก็คือคุณสกลธี สากวีนะครับในเรื่องของการปั่นวอลลุ่มนะครับ ซึ่งทำไมถึงไม่ทำไปพร้อมกันนะฮะหรืออาจจะเป็นช่วงของการรวบรวมหลักฐานหรือเปล่า เพราะว่าการมาทำในช่วงนี้นะครับ เหมือนกับว่า ทาง Bitkub นั้นไม่มี back อย่าง SCB อีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือว่าไม่ต้องอาจจะต้องไม่เกรงใจทาง SCB แล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสามารถเล่น Bitkub ได้เต็มที่นะครับ เพราะ Bitkub เนี่ยจริงๆก็มีกรณีกับก.ล.ต.มาค่อนข้างเยอะนะครับ หลายเรื่องมาก รวมถึงเรื่องที่การล้มดีลของ SCB เนี่ยมันก็มีผลกับทาง Bitkub พอสมควรนะครับ แต่ว่าผมมองว่ากระแสตอนนี้มันเหมือนกับเป็นกระแสที่ค่อนข้างตีกลับนะครับ มันมาทาง Bitkub ก่อนหน้านี้คนจะโจมตี Bitkub ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอ SCB เทเนี่ยเหมือนคนหันมาสงสารเห็นใจให้กำลังใจ Bitkub มากกว่า SCB นะครับ แล้วก็การที่คุณท็อปเนี่ยเขาส่วนหนึ่งนะครับเป็นคนที่มี mindset ที่ดีมากนะครับ แม้แต่วันที่ถูก SCB เทนะครับหรือล้มดีลอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 เนี่ยคุณท็อปนะครับก็ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับ บอกว่าการตัดสินใจยุติการซื้อขายหุ้นในครั้งนี้นะครับเป็นการตัดสินใจร่วมกันของผู้บริหารทั้งสองฝ่ายนะครับที่ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นทางออกที่ดีที่สุดณเวลานี้นะครับคือเขาก็ให้เกียรติทาง SCB ด้วย ไม่ได้มีการกล่าวโทษนะครับ ไม่ได้มีการกล่าวโทษหรือว่าดราม่าอะไรแต่อย่างใดแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะครับทีมงาน SCB นะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยก็จะเดินหน้าต่อไป แล้วก็ในวันเดียวกันก็ยังโพสต์ต่อว่าทุกวิกฤตคือโอกาสครับ คือ mindset เขาดีมากนะครับในการที่เขามองว่า failure เนี่ยมันคือ part หนึ่งของ success นะครับเขาไม่ได้มองว่าความล้มเหลวก็เรื่องนึงความสำเร็จก็เรื่องนึงแต่ว่ามันเป็น process ที่นำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมว่าเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็มี mindset ที่ดี Facebook ของคุณท็อปเนี่ยยังมีหลายเรื่องนะครับ เรื่องของการให้ความรู้นะครับ แล้วก็การที่คุณท็อปเนี่ยผมว่า Bitkub นะ ถ้ามองว่าคุณท็อปเนี่ยเป็น brand ambassador เนี่ยผมว่าคะแนนเขายังไม่ตกนะครับ หลายองค์กรก็ยัง เขาเรียกว่าไงนะเชิญคุณท็อปเนี่ยไปเป็นวิทยากรนะครับ ไปเป็นวิทยากรให้กับทั้งมหอการค้าแล้วก็อีกหลาย ๆ ที่นะครับ Techsauce ก็ยังเชิญไปออกงานอะไรเงี้ยคือผมมองว่าภาพลักษณ์ของการเป็นผู้นำเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยของคุณท็อปเนี่ย ก็ยังไม่สูญหายไปไหนนะครับ ถึงแม้จะมีข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับ Bitkub แต่ว่ามันไม่กระทบภาพลักษณ์ของคุณท็อปนะผมรู้สึกว่ามองว่ามันเหมือนมันยังแยก layer กันอยู่นะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ที่ดีของคุณท็อปที่สั่งสมมาอย่างยาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำพวก CSR อะไรเงี้ยก็ช่วยพยุงให้ภาพของ Bitkub โดยรวมเนี่ยมันยังเป็นภาพที่ยังดูโอเคอยู่นะครับคนก็ยังเชียร์อยู่ ทีนี้กรณีของคุณสำเร็จนะครับมันก็มีเรื่องของการชี้แจงนะครับที่ก.ล.ต.นะครับมีทำเอกสารของฝ่ายเขาเรียกว่าฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับของก.ล.ต.เนี่ยเขามีทำเอกสารเกี่ยวกับ เรื่องการให้ความรู้ เกี่ยวกับกฎหมายในการเผยแพร่ข้อมูลนะครับเขาบอกว่าการเผยแพร่ข้อมูลเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ มันครอบคลุมไปถึงการที่แบบว่าการไปบอกข้อมูลแบบ indirectly ด้วยนะครับอย่างเช่นคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเข้าไปอยู่ในห้องประชุมคุณถึงจะต้องรู้เรื่องนั้นนะครับแค่คุณแบบไปกินข้าวหรือไปยืนฉี่นะฮะ แล้วคุณได้ยินได้ฟังเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยก็ถือว่าคุณได้รู้ข้อมูลภายในแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ตามกฎหมายฉบับที่5เนี่ยของก.ล.ต. กล่าวอ้าง ถ้ายึดตรงนี้นะครับคุณ สำเร็จเนี่ยก็มีความผิดนะครับจริงสามารถเติมพลังให้กับ Creative Rich คิดสร้างเงินได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code นะครับทางนี้นะครับหรือว่าเติมพลังผ่านพร้อมเพย์แล้วก็ True Money Wallet ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อให้ทีมงานของเรามีโอกาสนะครับได้พัฒนาคอนเทนต์แล้วก็ทำคอนเทนต์ในลักษณะนี้ต่อไปนะครับความผิดก็เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เจตนาก็เรื่องหนึ่ง สิ่งที่คุณสำเร็จนี่อาจจะผิดพลาดก็คือว่าการที่รู้ข้อมูลภายในแล้วมาเทรดแบบผิดที่ผิดเวลานะครับส่วนการที่เขามีเจตนาที่จะถือยาวๆโดยที่ไม่เทขายเพื่อทำกำไรเนี่ยก็แสดงให้เห็นเจตนาว่าเขายังเชื่อมั่นในเหรียญครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะปั่นนะครับ เหมือนกับว่าไม่ได้มีเจตนาที่ช้อนซื้อไว้ก่อนเพื่อทำกำไรจากความได้เปรียบของที่ข้อมูลที่ตัวเองมีข้อมูลอยู่อย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาคิดว่ายังไงเขาก็จะซื้อแต่หนึ่งก็คือดันซื้อผิดเวลาแล้วก็เขาน่าจะยากที่จะปัดมลทินที่บอกว่าเขาไม่รู้ข่าวนี้ผมว่าอันนี้ยากที่จะบอกว่าผมไม่รู้เรื่องผมอยู่กันคนละบริษัทเนี่ยอันนี้เป็นข้ออ้างที่ผมว่าฟังขึ้นยากมากนะครับ ในแง่ของตรงนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องพยานหลักฐานกันอีกทีว่าจะทำยังไงถึงจะพ้นผิดนะครับส่วนความบริสุทธิ์ใจเนี่ยผมคิดว่า มันดูได้นะครับจากการที่เขายังไม่เทขายเหรียญก็แสดงว่าเขาคิดว่าเหรียญนี้ยังไปต่อได้ก็คือคุณสำเร็จนี่เขาลงทุนในฐานะ VI ก็คือเป็น Value Investor นะครับมาดูข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะครับ ทางข้อมูลนะครับของ มาตรการลงโทษทางแพ่งนะครับในตลาดหุ้นนะครับเราก็จะเห็นว่าเขาบอกว่ามาตรการลงโทษทางแพ่งนะครับเป็น แบ่งเป็นหลายประเภทนะครับมีการปรับป้องปรามนะครับไม่ให้ผู้กระทำความผิดนั้นกระทำความผิดได้อีกนะครับ โดยจะมีการปรับมีการแบ่งจ่ายค่าปรับนะครับมีต้องจ่ายค่าปรับทางแพ่งสูงสุดคือ2เท่าของผลประโยชน์และยังต้องถูกเรียกคืน ประโยชน์ที่ได้ไปอีกด้วยนะครับ อย่างกรณีของคุณสำเร็จเนี่ยนะครับเขาเหมือนกับได้ผลประโยชน์ไปประมาณ 1.6 ล้านนะครับจากเงินที่เขาลงทุนเนี่ย ก็คูณ2นะครับว่าเขาทำกำไรไปได้เท่าไหร่ แล้วก็ต้องบวกค่าแลกคืนด้วยก็คือทางก.ล.ต.คิดเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเงิน 8.5 ล้านบาทนั่นเองนะครับประมาณนั้น ทีนี้มาดูช่วงเหรียญนะครับ ถึงวันนี้นะครับ ก็ยังตกนะครับเหรียญครับก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะครับในรอบประมาณสัก30วันนะครับเรามาดูกัน ก็ยังตกแบบดิ่งเหวเลยนะครับและยิ่งมีข่าวที่คุณสำเร็จเนี่ยโดนลงดาบไปอย่างนี้อีก ถึงแม้ทางบริษัท Bitkub เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับจะเขาเรียกว่าไงจะไม่ฟังนะครับแล้วพยายามจะต่อสู้คดีนะครับ ยังให้คุณสำเร็จเนี่ยนั่งแท่นเป็นผู้บริหารอยู่เพราะว่า1ก็คือมีความเชี่ยวชาญ มันเป็นเทคโนโลยีนะครับก็ต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญถ้าเขา หยุดบริหารเนี่ยผมว่ากระทบ บล็อกเชนแน่ๆซึ่งไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นเกมหรือเปล่าที่จะเปิดทางให้ใครเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ก็ Bitkub นี่น่าจะลำบากนะครับก็ต้องดูกันต่อไปถ้าไม่ผิดก็ต้องสู้กันนะฮะแต่ถ้าผิดเนี่ยก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าผิดอย่างไรนะครับแล้วก็ การปรับอย่างไรถึงจะเหมาะสมนะครับอาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองกันหรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้มันไม่ใช่การต่อรองแล้วแหละมันคือการสู้กันทางกฎหมายแล้วนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับบทสรุปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าการที่คุณสำเร็จยืนยันนะครับ ว่าตัวเองบริสุทธิ์อันนี้ก็ต้องไปพูฟให้ได้แล้วก็ต้องต่อสู้กันทางกฎหมายต่อไปก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็การที่ก.ล.ต.นะครับ ประกาศออกมาอย่างนี้นะครับมีคำสั่งชัดเจนแล้วถ้าสมมุติว่าสุดท้ายนะครับมีการสู้คดีแล้วก.ล.ต.แพ้อันนี้ก.ล.ต.ก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าการตัดสินของก.ล.ต.นั้น มันถูกต้องเที่ยงธรรมจริงหรือเปล่านะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าติดตามจริงๆนะครับว่าระหว่างคนที่เป็น regulator คนบังคับกฎหมายนะครับกับคนที่เป็น player เนี่ยเขาสู้กันเนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบอะไรที่มัน บานปลายใหญ่โตไปมากกว่านี้ไหม แน่ๆนะครับก็คือตอนนี้มันกระทบกับราคาเหรียญครับเต็มๆนะฮะ ตั้งแต่สืบเนื่องจากเรื่องของดีลล่มนะครับมาจนถึงวันที่ถูก ก.ล.ต.ลงดาบซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยราคาเหรียญก็ดิ่ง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 แต่ก็ยังมีคนที่ยังเชื่อมั่นใน Bitkub นะครับทั้งให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาช้อนซื้อเหรียญครับอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ผมว่าคงต้องดูกันต่อไปว่าทาง Bitkub เนี่ยจะแก้เกมยังไงนะครับ ที่จะเรียกความเชื่อมั่น หรือว่าเพิ่มเติมศักยภาพของนักลงทุนนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในเหรียญ KUB แล้วก็กลับมาลงทุนในเหรียญ KUB ได้มากขึ้นนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Creative Rich คิด สร้าง เงินในวันนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับและพบกับคลิปอย่างนี้ได้ใหม่ตอนต่อไป สวัสดีครับ